คุณผู้ชมคะและช่วงนี้ติดตามคิดยกกำลังสองนะคะดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชเรื่องของการปรับรูปแบบการทำงานของรัฐบาลให้เข้ากับโลกไซเบอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงแรงกดดันการต่อสู้ทางการเมืองในโลกยุคปัจจุบันจะมองแค่ลักษณะกายภาพหรือว่าที่ตั้งของประเทศก็อาจจะไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะในยุคโลกดิจิทัลการเมืองกำลังแฝงเข้ามาในโลกไซเบอร์ในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นการต่อรองในเชิงการเมืองในโลกไซเบอร์แล้วเหรอคะอาจารย์
ครับต่อไปนะครับถ้าเราจะเข้าใจการเมืองโลกนะครับเข้าใจรัฐศาสตร์ใหม่เราต้องเข้าใจการเมืองในโลกไซเบอร์ด้วยครับวันนี้ขอหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันครับคุณณัฐาครับ
ศึกที่เห็นชัดๆเลยน่าจะเป็นระหว่างสหรัฐและจีนใช่ไหมคะที่เกี่ยวข้องกับโลกไซเบอร์นะคะ
ใช่ครับและอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับกรณีสหรัฐพยายามแบนการใช้อุปกรณ์หัวเว่ยโดยอ้างเรื่องความมั่นคงและก็ไม่นานมานี้ในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็ยังลามไปถึงการใช้แพลตฟอร์มอย่าง TikTok นะครับ WeChat ต่างๆของจีนนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ใช้และก็พยายามกดดันให้ประเทศต่างๆในโลกที่เป็นพันธมิตรกับตัวเองไม่ใช้แพลตฟอร์มไม่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยนี่คือสัญญาณของรัฐศาสตร์ใหม่ในโลกไซเบอร์ครับ
แล้วรัฐศาสตร์ใหม่โลกไซเบอร์ต่างกับรัฐศาสตร์แบบที่เราเข้าใจกันอย่างไรคะ
ครับรัฐศาสตร์หรือการเมืองระหว่างประเทศนะครับในโลกปัจจุบันที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิรัฐศาสตร์นะครับเป็นคำที่ชื่อก็บอกว่าใช้ภูมิศาสตร์ครับแต่ละประเทศนะครับแบ่งเขตแดนกันยังไงนะครับเช่นไทยกับประเทศเพื่อนบ้านมีแม่น้ำโขงกั้นมีแม่น้ำเมยกั้นอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับอันนี้ก็แปลว่าเรากำหนดพรมแดนโดยใช้ลักษณะทางภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำนะครับภูมิศาสตร์จึงสำคัญกับชะตากรรมของประเทศจะเห็นว่ามีหนังสือที่อธิบายความสำคัญของภูมิศาสตร์ออกมามากมายเพราะว่าภูมิศาสตร์จะบอกว่าแต่ละประเทศมีทรัพยากรมากน้อยขนาดไหนประเทศกว้างหรือประเทศเล็กเป็นทะเลทรายหรือเป็นอะไรและมีใครเป็นเพื่อนบ้านมีใครเป็นศัตรูนะครับมีอะไรที่คอยป้องกันศัตรูไม่ให้มารุกรานประเทศเราเหล่านี้คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในการเมืองระหว่างประเทศแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ละประเทศจะสนใจสร้างแสนยานุภาพเพื่อคุ้มครองตนเองแต่มิติเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อมีปัจจัยใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือโลกไซเบอร์ด้วยครับแต่ว่าในโลกไซเบอร์ครับลักษณะภูมิศาสตร์หรือภูมิรัฐศาสตร์นะครับมันคงจะเปลี่ยนไปเยอะเลย มีคนที่สันนิษฐานกันแล้วผมคิดว่าน่าสนใจจึงหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังก็คือเขาบอกว่าต่อไปนะครับคนที่จะมีบทบาทหลักๆในโลกไซเบอร์ไม่ใช่แต่ละประเทศแล้วแต่จะเกิดประเทศแบบใหม่ซึ่งก็คือบรรดาแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นประเทศในโลกใหม่อาจจะไม่ใช่ประเทศที่เรารู้จักกันแต่เป็นประเทศอย่าง Facebook นะครับ Apple นะครับ Google อย่างนี้เป็นต้นหรือฝั่งจีนก็คือ Tencent Alibaba นี่คือโฉมหน้าของผู้เล่นตัวใหม่ซึ่งคล้ายๆกับประเทศแบบเดิม แล้วคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มก็เป็นเหมือนรัฐบาลของประเทศนั้นๆ คนใช้อย่างเราเป็นคนใช้ Facebook เราก็เป็นเหมือนประชากรของประเทศ Facebook นะครับ ข้อมูลนะครับที่แต่ละประเทศจะเอามาใช้กัน ก็หมายถึงทรัพยากร ซึ่งแต่เดิมคือน้ำมันนะครับ คือแร่ธาตุต่างๆนะครับ กติกาการใช้ก็เปรียบเสมือนกฎหมายของแต่ละประเทศครับ พอมาคิดดูแบบนี้เราก็กำลังจะเห็นโลกไซเบอร์นะครับ ซึ่งมีลักษณะใหม่ แตกต่างจากโลกเดิม แล้วประเทศต่างๆที่เป็นประเทศจริงๆ จะแข่งขันกันนะครับ ก็จะต้องแข่งขันกันผ่านพวกแพลตฟอร์มเหล่านี้ โดยแข่งขันกันเก็บข้อมูล แข่งขันกันสร้างแพลตฟอร์ม แล้วก็กำหนดกติกาเพื่อกำหนดว่าโลกไซเบอร์จะเป็นโลกที่เอื้อประโยชน์ต่อตนเองมากที่สุดครับ
แล้วกำลังเห็นการแบ่งขั้วแยกค่ายกันในระดับโลกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และตอนนี้เห็นชัดๆนะครับ มีอย่างน้อยสามค่ายครับ แต่ละค่ายมีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกัน ค่ายอย่างสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นค่ายที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีพื้นฐานนะครับ และก็เน้นเรื่องนโยบายความมั่นคงเยอะมากนะครับ อเมริกามี เทคโนโลยีสูงสุดก็คือชิปนะครับที่ใช้กับ ห้าจี และก็ชิปที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ต่างๆครับ กำลังพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งวันหลังคงจะเอามาพูดคุยกันว่ามีลักษณะอย่างไร เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์และใช้นโยบายเรื่องความมั่นคงกับแพลตฟอร์มต่างๆ ดังกรณีที่เรายกขึ้นมาครับ อีกซีกหนึ่งครับคือซีกของจีนนะครับ จีนไม่ได้เป็นผู้นำเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐาน แต่ประยุกต์ใช้ได้เก่งมากนะครับ เช่นเทคโนโลยีจดจำใบหน้าคน เทคโนโลยีชำระเงินโดยใช้ตัว คิว อาร์ Code นะครับ เทคโนโลยีอย่างโดรนนะครับ และ จีนมีนโยบายเซ็นเซอร์ข้อมูล ไม่ให้อินเทอร์เน็ตของตัวเองไปเชื่อมต่อกับโลกได้อย่างสมบูรณ์ครับ ทางซีกยุโรปนะครับไม่ได้เก่งด้านเทคโนโลยีเท่ากับทั้งสองค่าย แต่เป็นผู้นำในการกำหนดกฎกติกาต่างๆ และที่มากระทบทุกประเทศในโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็คือกฎกติกาเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรื่องของการป้องกันการผูกขาด ซึ่งเน้นป้องกันไม่ให้บริษัทหรือแพลตฟอร์มอเมริกามาผูกขาดในยุโรปนะครับ สร้างข้อกำหนดด้านจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ต ตลอดจนเริ่มเก็บภาษีกับแพลตฟอร์มต่างๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสามค่ายมีนโยบายในการกำหนดกติกาโลกใหม่ไม่เหมือนกัน และนี่เองครับทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าต่อไปอินเทอร์เน็ตอาจจะแตกแยกเป็นคนละระบบกัน แล้วเรียกว่าเป็น splinternet ก็คืออินเทอร์เน็ตที่แยกเป็นส่วนๆ อินเทอร์เน็ตจีนอินเทอร์เน็ตอเมริกาอาจจะไม่เชื่อมต่อกันจริงๆครับ สิ่งที่น่าตกใจนะครับ มาคิดดูว่าไทยตามทันไหมนะครับกับโลกใหม่ไซเบอร์ เราก็จะพบว่าไทยยังไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ไม่มียุทธศาสตร์เรื่องข้อมูลขนาดใหญ่ รัฐบาลแม้จะได้พูดเรื่องนี้บ้าง แต่ภาคปฏิบัติจริงๆ การเก็บข้อมูลขนาดใหญ่เอามาประมวลผลกัน แล้วเปิดเผยให้ธุรกิจของไทยเอาไปใช้กัน มีน้อยมากนะครับ ยังไม่มีนโยบาย เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ชัดๆเลย แล้วก็ยังกำกับแพลตฟอร์มยังไม่ค่อยเป็น ยังหลงทางกันอยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ของไทยนะครับดูเหมือนยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็คือเรายังมีบทบาทในการกำหนดกฎกติการะหว่างประเทศน้อยเกินไปแน่นอนว่าเราเป็นประเทศเล็กนะครับคงไม่สามารถกำหนดอะไรได้มากแต่ถ้าเล่นเป็นเรามีบทบาทกำหนดได้เช่นเข้าไปร่วมมือเป็นสมาชิกขององค์กรต่างๆเช่นองค์กรที่เรียกว่า โอ อี ซี ดี ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศไทยมักใช้นโยบายเซ็นเซอร์การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตทำให้จะถูกเบียดออกมานะครับจากเวทีโลกเพราะเห็นว่าใช้นโยบายแบบไม่เป็นเสรีนิยมเลยครับนี่ก็คือโจทย์ของประเทศไทยครับ
แล้วจะต้องปรับตัวอย่างไรคะภายใต้สถานการณ์ที่จะแข่งขันกันมากขึ้นของรัฐศาสตร์โลกเรื่องไซเบอร์ค่ะ
ประเทศไทยต้องมาตีโจทย์เหล่านี้นะครับกำหนดยุทธศาสตร์ให้ชัดว่าเราจะมีส่วนร่วมในการเก็บเกี่ยวประโยชน์จากโลกไซเบอร์นี้ยังไงและรักษาความมั่นคงของประเทศอย่างไรไม่ให้เดือดร้อนไม่ถูกดึงเข้าไปเข้ากับแต่ละประเทศแต่ละประเทศซึ่งอาจจะมีวาระของตัวเองนะครับซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยเพราะฉะนั้นไทยควรเข้ามีบทบาทในการร่วมกำหนดกติกามากขึ้นวิธีหนึ่งก็คือการเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกของ โอ อี ซี ดี อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนให้รัฐบาลพิจารณาครับ
เอาละค่ะบริบทโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอิทธิพลจากแพลตฟอร์มจากไซเบอร์ซึ่งไทยก็ต้องเร่งปรับตัวและตามให้ทันเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ